โอเค เข้าสู่ topic ต่อไปกันเลยนะคะ เป็นข้อติดเกี่ยวกับการเข้าใจโลกนะคะเองนะคะ โลกอะไรนะคะ โลกธุรกิจของเรานั่นเองนะคะ เรียกว่ากฎการเฉลี่ยนะคะ มันเป็นกฎไหม เป็นกฎการเฉลี่ยนะคะ ดังนั้นให้เราเข้าใจโลกธุรกิจมากขึ้นนะคะ หรือเขาเรียกว่าถ้างานของเราเขาเรียกว่าทุกๆคำปฏิเสธนะคะ วันนี้งานของเราคือคุณต้องไปพบลูกค้าถูกไหม ต้องไปเจอกับคำปฏิเสธมากกว่าคำตอบรับเสมอนะคะ ไม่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  ตอบรับคำสุดท้ายคือใช่ยกตัวอย่างเช่นวันนี้หนูเจอลูกค้าสิบคนนะคะ เจอลูกค้าสิบคนจะตอบรับคุณทุกคนอันนี้เป็นเรื่องผิดปกติมนุษย์นะคะ ทุกอาชีพทุกงานนะคะ มันจะมีทั้งลูกค้าที่ตอบรับและปฏิเสธไม่รับสินค้าที่ทั้งรับและไม่รับแต่คุณจะเจอลูกค้าที่ปฏิเสธแล้วก็ไม่รับสินค้ามากกว่านะคะ ดังนั้นเป็นเรื่องปกตินะคะ โอเค เหมือนเราเข้าใจเข้าใจโลกธุรกิจทุกงานทุกอาชีพนะคะ โดยเฉพาะอาชีพของเกี่ยวกับเรื่องงานขายไม่ว่าออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ก็จะเจอนะคะ ดังนั้นเหมือนวันนี้คุณ อ่าวันนี้ไปออกเดทวันนี้วันนี้มันเหมือนคุณคบแฟน แน่นอนไม่ใช่หนึ่งคนท้วนก่อนคุณจะเจอคนที่ใช่ถูกไหมวันนี้ฉันสแกนก่อนคนนี้ก็ไม่ใช่สำหรับฉันไม่ใช่สเปคเออคนที่สองคนที่สามคนที่สี่วันนี้คุณออกไปเที่ยวแบบ ดิสโก้เทคก็แล้วกัน <laughs> ตอนนี้โควิดไม่ค่อยได้เที่ยวเนาะก็ สิบคนคุณอาจจะเจอคนที่ใช่แค่ สองสามคนแล้วก็มาคัดอีกทีนึงหรือจะเก็บไว้ทั้งสองสามคนเลยอันนี้ก็ไม่ไหวจะเคลียร์อะไรอย่างนี้นะคะก็อันนี้คือมันก็มีทั้งปฏิเสธทั้งจากเราหรือผู้ชายคนนั้นอาจจะปฏิเสธเราก็ได้นะเออเจอแบบเขาฉันชอบเขาแต่เขาก็อาจจะไม่ชอบเราอะไรแบบนี้ดังนั้นก็คือเป็นการเข้าใจโลกก่อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานของเราหรือการที่ อ่ะเราจะต้องเจอเราเรียกว่าคัดพิเศษสำหรับคนที่เรารักสักหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนที่โสดและอยากมีคู่ก็ต้องแคลกว่าจะเจอคนที่ใช่มันก็อาจจะผ่านมาหนึ่งบางคนผ่านมาเยอะหนึ่งร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยบางคนเจอแค่หนึ่งคนท้วนก็อาจจะเจอคนที่ใช่ตั้งแต่แรกแล้วก็ตั้งแต่คนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของงานขายนะคะหรือการเจอลูกค้าก็จะเจอทั้งคนที่ใช่และไม่ใช่แต่ถ้าวันไหนที่คุณเจอคนที่เขาปฏิเสธก็เซลเน็กค่ะเขาเรียกว่า อ่า next คนต่อไปได้ให้มันแบบ move on ให้มันไวขึ้นนะคะไม่ใช่แบบอุ๊ยทำไมเขาไม่รับของเราอะไรแบบนี้นะคะโอ้มัวแต่ยึดติดอยู่กับลูกค้าคนที่เขาไม่ตอบรับ <laughs> คนต่อไปนี่คือแบบคุณนอยอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะดังนั้นคือ ประเราประดุจหนังว่างานเราคือเน้นประชาสัมพันธ์แบรนด์ให้ลูกค้าอย่างน้อยยังไม่รับตอนนี้อาจจะไปรับในวันถัดไปไม่ซื้อตอนออนไลน์ออฟไลน์หน้างานอาจจะซื้อออนไลน์แค่คุณ add ไลน์ลูกค้าไว้